นี่คือเงินเดือนก้อนแรกของผมจาก YouTube ครับทุกคน ดู โอ้โห ทุกคน Hi guys, welcome to Fizart VLOG นะฮะ โอเค วันนี้เนี่ยนะผมจะไปซื้อของชิ้นชิ้นหนึ่งเป็นของที่ผมอยากจะได้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ผมจะบอกว่าของชิ้นนี้เนี่ยนะเป็นของที่ผมซื้อมาด้วยตัวเองจากการทำ YouTube นะครับ คือผมทำ YouTube มาเนี่ยผมก็เริ่มมีเงินเข้ามาแล้วสักสักนิดหนึ่งอ่ะมันไม่เยอะมากหรอกแต่มันก็เริ่มมีแล้ว แล้วผมก็จะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยนะเป็นก้อนแรกจาก YouTube เนี่ยไปซื้อของชิ้นชิ้นนี้กัน แล้วก็เราไปดูกันฮะว่าของชิ้นนี้จะเป็นอะไร มันตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นของที่ผม หามาด้วยตัวเองอะคลิปนี้เนี่ยนะผมก็ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอวดหรือว่าโอ้อวดอะไรนะทุกคนนะผมอยากจะให้คลิปเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ทำ YouTube แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะผมอยากจะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะ วันนี้ผมก็จะไปซื้อของเป็นเขาเรียกว่าเป็นรางวัลให้กับตัวเองอะทุกคนใช่ผมตื่นเต้นมากๆเลยไปดูกันนะฮะเดี๋ยวเราไปกดตังค์กันก่อนไป ตอนนี้ผมอยู่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทุกคนนะผมจะกดตังค์ก่อนไปซื้อของทุกคนนะแล้วก็เรามาดูกันนะฮะว่าเงินเดือนก้อนแรกของผมจะมีกี่บาทนะทุกคนนะที่จริงผมรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าผมไม่อยากบอกแล้วกันเอาไว้ทุกคนมาดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมกดตังค์ก่อนนะครับทุกคน นี่คือเงินเดือนก้อนแรกของผมจาก YouTube ครับทุกคนดูโอ้โหทุกคน นี่ทุกคน สี่พัน บาทใช่ฮะทุกคนที่จริงยอดของผมได้เนี่ยประมาณ สี่พัน กว่าๆนั่นแหละแต่ว่าผมแค่ตัดเอาแบบ สี่พัน ก็พอแล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อของกันนะฮะซึ่งทุกคนยังไม่รู้หรอกว่าของที่ผมจะซื้อคืออะไรทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นอะไรฮะไป ตอนนี้นะผมมาถึงที่ร้านแล้วทุกคนใช่ฮะเป็นร้านมือถือทุกคนผมจะมาซื้อมือถือเพราะว่าผมใช้มือถือเครื่องเนี่ยมานานมากทุกคนประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วทุกคนเป็น vivo วาย ห้าสาม ใช้มานานมากทุกคนผมก็เลยอยากจะอัปเกรดก็เลยเอาเงินเดือนหรือว่าเป็นเงิน YouTube ก้อนแรกมาซื้อเลยดีกว่าแล้วก็ไปดูกันฮะว่าผมจะซื้อรุ่นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละก็มีแอบส่องส่องบ้างทุกคนนะแต่ว่ายังไม่แน่นอนผมไม่รู้จริงๆนะมันจะมีแบบ Realme มี Oppo มี vivo มี Samsung ผมไม่รู้จะเอาอะไรดีเหมือนกันทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะบางคนอาจจะคิดว่าโอแค่มาซื้อมือถือแค่นี้เองทำไมต้องถ่ายคลิปมาโอ้อวดกันด้วยผมจะบอกว่าเจตนาของผมจริงๆเนี่ยนะผมอยากจะให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่ทำ YouTube ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจจริงๆทุกคนนะผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งต้องมีวันที่ เราเองสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนผมเนี่ยนะผมเองก็ไม่ใช่ว่าประสบความสำเร็จอะไรมากมายผมแค่มีฐานผู้ติดตามนิดนึงแล้วก็เริ่มมีเงินเข้ามาแบบเนี้ยผมก็รู้สึกดีมากๆทุกคนขอบคุณมากๆนะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามจริงๆนะทุกคนผมขอบคุณจากใจจริงๆทุกคนทุกไลค์ทุกการแชร์ทุกการติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีในการทำคลิปของผมมากๆทุกคนและผมก็สัญญาว่าผมจะทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนนะให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนจะเป็นมือถือรุ่นอะไรผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันทุกคนเดี๋ยวไปดูกันต่อนะว่าตกลงแล้วผมจะเอามือถืออะไรนะฮะ คลิปนี้ทุกคนอาจจะเห็นบัสมีเงียบๆทุกคนเขาไม่สบายทุกคนเขาปวดฟันทุกคนดูสงสารมากเลย ไม่มีอารมณ์ถ่ายเลย
ไม่มีอารมณ์ เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
เจ็บ
เจ็บเหรอ หายไวๆนะครับ ขอบคุณพี่ๆเขามากๆครับเขาบริการดีมากทุกคนนี่ครับพี่เขาให้เสื้อเลยทุกคนน่ารักมากเลยครับ
อืมของแถมเยอะค่ะแวะมาได้ร้านคุกเก็ตโมบาย
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านทุกคนมา โอเคครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านนะครับแต่ว่ามันมืดไปแล้วนะเพราะว่าผมกลับบ้านปุ๊บผมก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ใหม่แล้วก็รอให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอเคผมจะมาให้ดูนะครับนี่นะครับเป็น vivo วาย สิบห้า นะครับ สองพันยี่สิบ ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมมองว่าก็โอเคเลยแหละ ขอบคุณนะฮะทุกคนที่ติดตามกันมานะครับขอบคุณที่คอยดูคลิปชมคลิปให้ผมนะครับแล้วก็ผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะฮะผมจะบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะโชว์ว่าไปซื้อมือถือก็โชว์เนี่ยผมไม่ได้เจตนาอย่างนั้นนะฮะผมแค่อยากจะให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เอ่อเขาเรียกว่าทำ YouTube แล้วก็รวมถึงการที่แบบว่าอยากได้อะไรต้องหาด้วยตัวเองนะครับใช้เงินตัวเองใช้น้ำพักน้ำแรงของตัวเองในการทำอะไรสักอย่างแล้วก็ให้ได้เงินมาแล้วก็ไปทำตามสิ่งที่เราอยากจะได้อะไม่ใช่ไปขโมยใครมานะเราต้องทำงานที่สุจริตนะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ